สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันกับเรื่องของ Lecture เกี่ยวกับเอ่อ Binary Logistic Regression นะคะ ก็สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วเนาะเป็น part ที่เกี่ยวกับเอ่อ Model Performance ก็คือประสิทธิภาพ นะคะ ประสิทธิภาพ ของตัวแบบ เนาะนะคะแล้วก็ inference inference นี่ก็คือเอ่อไปถึงเรื่องของ สถิติอนุมาน ที่เป็นลักษณะของ interval estimate นะคะก็คือการประมาณค่าแบบช่วงนั่นเอง นะคะหรือว่าเด็กๆจะรู้จักกันในเรื่องของ ซี ไอ เนาะ confidence interval ค่ะอ่ะทีนี้ไปทีละเรื่องนะคะในเรื่องของ model performance เวลาที่เราจะเช็คประสิทธิภาพของตัวแบบเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วก็คือเราจะประเมินจากความ ถูกต้อง เนาะ นะคะความถูกต้องของตัวแบบ นะคะซึ่งมันก็จะวัดด้วยเอ่อตัววัดต่างๆนะคะเป็นสถิติที่ใช้วัดความถูกต้องของตัวแบบนะคะ ตอนเดิมเนี่ยที่เราทำในเรื่องของ เอส แอล อาร์ นะคะหรือว่า เอ็ม แอล อาร์ นะคะการวัดประสิทธิภาพของตัวแบบแบบนี้นะคะหรือว่า overall accuracy นะคะความถูกต้องโดยรวมนะคะเราก็จะใช้ไอ้ตัวสถิติที่เรียกว่า R square เนาะนะคะทีนี้พอเรามาอยู่ในเรื่องของ Logistic regression ค่ะ Logistic regression เนี่ยนะคะเราก็จะใช้ไอ้ตัว R square เหมือนกันนะคะแต่เป็นเขาจะเรียกกันว่า Pseudo R square นะคะคำว่า Pseudo R square ก็จะเป็นเสมือนแบบนี้นะคะนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้ยังไง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะวัดเรื่องของเอ่อประสิทธิภาพของของตัวแบบนะคะหรือว่าในเรื่องมันเป็นลักษณะของ Goodness of fit อะเนาะนะคะก็คือดูว่าตัวแบบเหมาะสมกับข้อมูลหรือเปล่านะคะแล้วก็เอาไปใช้ได้การทำนายได้ดีแค่ไหนนะคะเราก็จะมองสองตัวนะของ Logistic regression เนี่ยเรามองในเทอมของ regression ก่อน นะคะแล้วก็เราก็จะมองในเทอมของไอ้เรื่องของ Classification ด้วยก็คือเราใช้ regression model นะคะไปเป็นแอปพลิเคชันต่อเนื่องในเรื่องของการจำแนกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น Logistic regression เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ special case ที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนำไปใช้ในเรื่องของการจำแนกนะคะหรือการทำ Classification นั่นเอง เนาะนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกันนะคะ regression ก็คือการถดถอยก็คือการสร้างสมการความสัมพันธ์นะคะการถดถอยเนาะค่ะก็คือการสร้างสมการความสัมพันธ์ขึ้นมา ไม่ลบให้อาจารย์ละ ติ๊ง ๆ แบบนี้ โอเค การถดถอยนะคะ ก็คือการสร้างสมการความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ Classification ก็คือการจำแนก จำแนก นอหนูนะคะ อะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของ เอ่อ performance ในเรื่องของ regression เนาะนะคะ เราก็จะพูดว่าไอ้ตัว Logit model ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะคะ มันสามารถไปใช้ในการทำนายไอ้ตัว Log odds เห็นไหม ทำนายตัว Log odds ได้แค่ไหนนะคะ นะ แล้วเวลาที่เราได้ Log odds เนาะ เราก็จะได้ค่า Odds เราได้ค่า Odds ปุ๊บ เราก็จะได้ค่า probability นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พอเรื่องของ Classification นะคะ เราก็จะดูว่าไอ้ตัว Logit model ของเราเนี่ยนะคะ เนาะ สามารถใช้ classify นะคะ คือการแบ่งกลุ่มนะคะ เนาะ individual ใหม่ ๆ คือไอ้ตัว เอ่อ X ใหม่ที่เข้ามานะคะ ที่เราวัดค่าได้นะคะ มันก็จะถูกแบ่งไปเป็น สอง กลุ่มได้อย่างไรนะคะ ซึ่งในตรงเนี้ยค่ะ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง identify หรือว่าเลือกเนาะ ที่เขาเรียกว่าเลือกดีกว่า เลือกไอ้ตัว cut off นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถนำไปใช้ในเรื่องของ Classification ได้ อา นั่นก็คือ keyword ที่หนูกำลังจะเรียนรู้ในเรื่องของไอ้ตัว Model Accuracy นะคะ อะ มาดูใน Model Accuracy ของ Regression ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้ตัวอะไรลูก เราใช้ไอ้ตัว Beta ที่เราต้องการ estimate เนาะ อันนี้คือ parameter นะคะ เราก็จะ estimate เป็น Beta hat ใช่ไหม ภายใต้ เอ็ม แอล อี นะคะ ก็คือ maximum Maximum อะไรลูก likelihood estimator หรือ estimation ก็ได้นะคะ เนาะ เพราะมันก็จะอยู่ภายใต้ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น Logistic regression ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ภายใต้ตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะหาค่า deviance ได้ นะคะ เราก็จะหาค่า de- deviance ได้นะคะ จากการที่คำนวณเรื่องของไอ้ตัว เอ่อ Residual deviance นะคะ ออกมาเนาะ พอเราได้ Residual deviance ออกมาเนี่ย เราก็จะมาหาค่าไอ้ตัว Pseudo R square ได้นะคะ ดังสมการเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเทียบเคียงนะคะ เทียบเคียงกับตอนที่ลูกหา R square ใน เอ็ม แอล อาร์ ใช่ไหม เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยหนูหา R square โดยใช้อะไรลูก ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ลบด้วยอะไรคะ เอส เอส อี ใช่ไหมคะ หารด้วยอะไรคะ เอส เอส ที นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะเห็นว่าตรงลักษณะของไอ้ตัว Logistic regression นะคะ หรือว่า บี แอล อาร์ ของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นลักษณะของ เอ่อ มันเป็นเทียบเคียงเนาะ เขาก็เลยเรียกมันว่า Pseudo R square นะคะ เนาะ R square คือจะเป็นค่า หนึ่ง ลบกับอะไรคะ ลบกับ deviance เนาะ นะคะ ไอ้ตัวนี้ก็คือ deviance เนี่ยก็คือ อ่า deviance ของ full model นะคะ ก็คือ deviance ของที่โมเดลทำได้นั่นเองนะคะอาจารย์เขียนอ่า full model ก็คือของที่โมเดลทำเนาะลบกับไอตัว deviance นะคะของไอตัว reduce model ตัวนี้นะคะซึ่งในกรณีนี้นะคะจริงๆแล้ว reduce model ตัวนี้นะคะเราก็จะ reduce ไปถึงไอตัวเอ่อณสมการนี้เนาะก็คือเป็นเรื่องของ null model ค่ะแล้ว null model คืออะไรลูกก็คือ model with intercept only นะคะก็คือจริงๆก็คือการ consider y only นั่นเองนะก็คือไม่สนใจยังไม่สนใจ x นั่นเองนะคะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลงไปถึง null model เลยมันก็เลยเทียบเคียงกับเรื่องของไอตัว เอส เอส ที ได้ค่ะมันก็เลยเทียบเคียงกับของตัว เอส เอส ที ได้เพราะ เอส เอส ที เนี่ยก็เป็นการ concern ที่เกี่ยวกับเอ่อ y only เหมือนกันใช่ไหมคะอันเนี้ย concern y given x แล้วนะคะไอ้ตัวนี้นะอันนู้นก็คือ concern y only ค่ะเช่นเดียวกันค่ะนะในลักษณะของ บี แอล อาร์ ก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ตอนที่เป็นเอ่ออันนี้คือ y given x อ่านะคะอันนี้คือ y only นะคะอ่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณเนาะเพราะว่าเรื่อง deviance หรือว่าเรื่อง residual deviance นะคะอาจารย์เอ่อสอนไปในเลคเชอร์ก่อนหน้านี้แล้วไปดูรายละเอียดได้นะจ๊ะค่ะถัดมาค่ะถ้าเราคุยกันถึงเรื่อง Classification บ้างนะคะเนาะพอคุยกันถึงเรื่อง Classification เนี่ยเราก็จะวัดวัดว่าสมการเนี่ยนะคะที่เราสร้างขึ้นหรือโมเดลที่เราสร้างขึ้นนะคะสามารถที่จะ classify นะคะ new data ได้ใหม่ได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูก่อนว่า overall accuracy ของโมเดลที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็คือความถูกต้องโดยรวมเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดแบบนี้นะคะเราก็ต้องเราก็ง่าย simple เลยนะคะก็ไปดูที่จำนวนนะคะจำนวนที่เราอะสามารถ predict ได้ถูกต้องโดยใช้โมเดลนะคะแล้วก็หารในตัว sample size ทั้งหมดที่เรามีนะคะเราก็จะได้ตัว overall accuracy ออกมานั่นเองนะคะยิ่ง overall accuracy มากก็หมายความว่าโมเดลก็มีความสามารถในการจำแนกได้ดี นะคะโดย overall นะ โดยรวมนะคะ ที่ต้องเน้นว่าเป็นโดยรวม เพราะว่าถ้าเรากำลังจำแนกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีคลาส สอง คลาสที่เราสนใจว่าเป็น binary เนาะนะคะ เพราะฉะนั้น overall overall เนี่ยจะวัดว่าการทำทั้ง สอง คลาสโดยรวมแล้วมันเป็นยังไงนะคะเนาะนะแล้วก็มันก็จะมีการวัดค่าวัดเนี่ยนะคะ ตัวสถิติที่ใช้วัดในแต่ละคลาสด้วยนะคะ ในแต่ละกลุ่มด้วยนั่นเองนะคะว่าโมเดลของเราเนี่ยถ้าดูเฉพาะกลุ่มแล้วเนี่ยทำได้ดีหรือเปล่านี้พอพูดถึงแบบนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะ เราจะคำนวณ overall accuracy ได้นะคะ เราก็จะมาตั้งเป็น table ที่เขาเรียกว่า confusion matrix ก่อนนะคะ ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างบนเวลาหนูดู